นิทานเรื่องเจ้าหญิงสายรุ้งกับเจ้าชายแสงดาวภาคสอง
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในหุบเขา เมฆเงาดำได้ปกคลุมท้องฟ้า ผู้คนต่างเงียบงัน ไร้เสียงหัวเราะ ไร้แสงดาว และไร้สายรุ้ง
เจ้าชาย เราต้องไปช่วยหมู่บ้านนี้ ถ้าเราช้าเกินไป หัวใจทุกดวงจะถูกเงากลืนกินหมดแน่
ข้า ข้า ข้าไม่แน่ใจนัก ถ้าข้าทำไม่ได้ล่ะ
ไม่เป็นไร ถ้าเราเชื่อในกันและกัน เราจะก้าวข้ามความกลัวไปได้
เจ้าหญิงและเจ้าชายมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าแห่งหมอก และพบกับถ้ำเงาดำ เสียงคำรามดังกึกก้องออกมา
ใครกันบังอาจมาเยือนถ้ำของข้า ข้ายิ่งโตเมื่อเจ้ายิ่งกลัว
ข้า ข้า ข้ากลัว แต่ แต่ข้าจะไม่หนีอีกต่อไป
ข้าอยู่ตรงนี้ ข้างเจ้าเสมอ จงปล่อยแสงในใจเจ้าออกมาเถอะ
แสงดาวเริ่มเปล่งประกาย สายรุ้งเริ่มก่อตัว แสงจากหัวใจทั้งสองรวมเป็นลำแสงสีทอง พุ่งเข้าสู่หัวใจของมังกร
ขอบใจเจ้าทั้งสอง ข้าไม่ได้ต้องการความมืด ข้าเพียงกลัวว่าข้าจะถูกลืมเลือน
เจ้าไม่จำเป็นต้องอยู่ในเงามืดอีกต่อไป มาร่วมสร้างแสงแห่งความหวังกับพวกเราเถอะ
ใช่ มาร่วมเป็นเพื่อนของเราเถอะ มังกรแห่งความกล้า
และแล้วแสงดาวและสายรุ้งก็กลับคืนสู่หมู่บ้านอีกครั้ง เสียงหัวเราะ เสียงเพลงก้องกังวานทั่วทั้งหุบเขา
เจ้าทำได้ดีมาก เจ้าชายแสงดาว
ข้าไม่คิดเลยว่าข้าจะกล้าขนาดนี้ เพราะเจ้าช่วยให้ข้าเชื่อมั่นในตัวเอง
ความกล้าไม่ใช่การไร้ซึ่งความกลัว แต่คือการก้าวเดินต่อไป แม้ใจจะกลัวก็ตาม